ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศจากผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ในช่วงของการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือนะครับผม 15 จังหวัดทางภาคเหนือ โดยสายข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ประจำวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวันเสาร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนเกิดขึ้น ได้ในบางพื้นที่ในระยะนี้นะครับผม หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง โดยลักษณะอากาศของทางภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 ถึง 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับอุณหภูมินั้นของทางภาคเหนือวันนี้ก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมนะครับผม <coughs> โดยอุณหภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือที่วัดเมื่อวานนี้ 13 ธันวาคม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8.4 ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ 33.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับผมโดยภาคเหนือเมื่อวานนี้อุณหภูมิค่อนข้างสูงกระจายไปทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ในช่วงประมาณ 32 ถึง 33 นะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศแบบรายวันของ ภาคเหนือทั้ง 15 จังหวัดกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอคำขวัญของจังหวัดเชียงรายนะครับผม เหนือสุดในสยาม ชายแดน3แผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเสาร์ที่ 14 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่ปางมะพร้าอำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนก็คืออำเภอขุนยวมแม่ละน้อยแม่เสลียงสบเมย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับพ่อแม่พี่น้องเสาร์ที่ 14 ธันวาคมคาดการณ์ว่า ลักษณะอากาศโดยทั่วไปของจังหวัดเชียงราย คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สายแม่จันเชียงแสนเชียงของเวียงแก่น อำเภอดอยหลวงและอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องเช่นอำเภอเมืองเวียงชัย อำเภอพญาเมงรายขุนตาล อำเภอเทิง อำเภอแม่ลาวอำเภอแม่สวยอำเภอพานป่าแดดและอำเภอเวียงป่าเป้านะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมของจังหวัดเชียงใหม่กันครับผมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ได้แก่อำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการเวียงแหงเชียงดาวแม่แตงเสมิงกัญญาณีวัฒนาอำเภอแม่แจ่มนะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผมเสาร์ที่ 14 ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดลำพูนได้แก่อำเภอบ้านธิ อำเภอเมืองลำพูนแม่ทาป่าซางส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผมเช่นอำเภอเวียงหนองล่อง อำเภอบ้านโฮ่งทุ่งช้างทุ่งหัวช้างอำเภอลี้และก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดอยู่ที่22องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่14องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับพ่อแม่พี่น้อง เสาร์ที่ 14 ธันวาคม จังหวัดลำปางวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผมแล้วก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดลำปาง วันนี้คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับพ่อแม่พี่น้องเสาร์ที่ 14 ธันวาคมคาดการณ์ว่าอากาศจะเย็นในตอนเช้านะครับสำหรับจังหวัดแพร่และก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดแพร่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับพ่อแม่พี่น้องเสาร์ที่ 14 ธันวาคมโดยภาพรวมของจังหวัดน่านวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดน่านก็คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้องเสาร์ที่ 14 ธันวาคมโดยภาพรวมของจังหวัดพะเยาวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยทั่วทั้งจังหวัดพะเยาทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับพ่อแม่พี่น้องเสาร์ที่ 14 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดตากได้แก่อำเภอ ท่าสองยางอำเภอสามเงาอำเภอแม่ระมาดอำเภอบ้านตากและอำเภอเมืองตากนะครับผมส่วนอำเภอแม่สอดวังเจ้าพบพระและอุ้มผางคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับพ่อแม่พี่น้อง เสาร์ที่ 14 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดกำแพงเพชรได้แก่อำเภอพรานกระต่าย โกสัมพีนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร ส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม เช่นอำเภอคลองลาน ปางศิลาทอง ชานุวรลักษบุรี คลองขลุง บึงสามัคคี ทรายทองวัฒนา ไทรงาม และอำเภอบาลานกระบือนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผม เสาร์ที่ 14 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และก็ทั่วทุกอำเภอ ทั่วทั้งจังหวัดพิจิตรวันนี้ก็ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม ประจำวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมสำหรับอุตรดิตถ์เมืองลังสาดหวานวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม เสาร์ที่ 14 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัย คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับพ่อแม่พี่น้อง เสาร์ที่ 14 ธันวาคม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า แล้วก็ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ก็คาดกันว่าจะไม่มีฝนนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับทางภาคเหนือนั้นก็มีได้วิเคราะห์โมเดลฝนไว้ว่าในช่วงตอนเช้าจนถึงประมาณ 12 นาฬิกาก็จะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนได้กระจายตัวอยู่น่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากกว่านะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ในช่วงเวลา 14 ค่อนข้างปกคลุมไปทั่วแล้วก็หนาแน่นอยู่ในช่วงเวลา 14-15 นาฬิกานะครับผมคาดกันว่าฝนจะตกอยู่ในช่วงนี้โดยในช่วงนี้นะครับ ในบริเวณของภาคเหนือตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้องในระหว่างในช่วงเวลาประมาณ 14 15 16 นาฬิกาโดยเฉพาะแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายรวมไปถึงจังหวัดพะเยานะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมีกลุ่มมีฝนตกเป็นหย่อมๆนะครับในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกาโดยภาพรวมของทางภาคเหนือวันนี้น่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเกือบตลอดทั้งวันนะครับผมคาดกันว่าจะมีอากาศหนาวเย็นทั้งวันและก็มีลมแรงนะครับผมตั้งแต่มีลมตะวันออกตั้งแต่ 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับทางภาคเหนือสำหรับการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมวันนี้อาจจะเร็วไปนิดนึงเนื่องจากว่าข้างบ้านมีงานนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะมีเสียงเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ น่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆครับเนื่องจากว่าจะมีการร้องรำทำเพลงกันนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับช่วงนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้มาพบกันใหม่ทริปหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอให้โชคดีและสวัสดีครับผม